พ <Hello. S 2> ยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉันพยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการเมื่อนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอยังคงคิดระวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้แต่ทำไมเดินมาเนินานั้น สักทีแต่ทำไมมองดูฉันเธอเหมือนอยากออกไปอยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไรอีกใกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกทีอีกใกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอ ได้ปล่อยบอกกับฉันให้รู้จีทายแล้วฉันยังมีความมา